สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมิดสู่คนนะจ้า สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง กะมื้อนี้น้องคอนกับอีแม่แล้วกะใบเตยพี่น้องพากันเข้ามาเฮือนใน กะน้องคอนกะเข้ามาอนามัยเลยพี่น้อง เพราะมื้ออื่นสิเปิดฮ้าน แล้วกะซื้อตำเอื้อมิงมากินพี่น้อง <laughs> พากันนั่งเย็นๆ อยู่ตูบ แม่ แม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อ กินตำนำกัน มาเด้อพี่น้อง ตำตอนเที่ยง
ใครเป็นเอา
ฮะ
พี่เตยนั่งกัน เอากบมากิน
ฝนตกกะครั้งแล้วมัน
ข้าวเปียกมันตัดมานะ
เอาอันจานมาใส่ ใส่ถุงเอา
เป็นยังเพื่อเสียมากิน
ฮะ
เป็นยังเพื่อมากิน
เอานัด
บนไข่เป็ดกิน
ซื้อ 20 พันบ่มาขายมานะ
สอง
เฮ้ย เห็นมือลอกมือหล่นมัน
ได้
เป็ดในปากเพิ่งเนาะ ปากลายแล้ว รู้จักรสชาติยัง
อาสุกก็คือขนาดได้แล้วก็เพิ่นอันนั้นโพสต์สตอรี่นี่ไปปะหมู่คู่เลยเด้อ นางก็จำเห็นไปใส่บ่อาสุกหาตูด
ตัวนี้มันเหม็นไหนเนาะ
กูคิดว่าผู้อื่นบ่เห็นนะ อยู่มาแคปนะกูเบิ่งฮะ กูก็เลยขาหลุด
โหแล้ว
แต่ไม่แน่น้องกูจะเอากูเบิ่งก่อนกูขึ้นมากูเบิ่งก่อนเขาเห็นแต่เขาจะเบิ่งสับใช่ไหม คิดว่าผู้อื่นบ่เห็นสินะ
มันอัปเดตใหม่ ก็บ่กินละ
บอก นะ รู้จักรสชาติยัง เป็นหวัดแล้วบ่จักหยัง
ทานเป็นวันเอียง
จะเป็นยังไงนะเป็นคนไทยกัน มื้ออื่นกับวันจันทร์เลย
แบ่เฮาบ่ตอนนั้น
ถึงไปได้ยัง
เฮาหาแบ่มาแรงให้อีกพอบ่อยู่แล้ว
ลมก็เริ่มหนาว
เบิ่งหมูมันนี่ ลุกไปจนว่ากระเจิงไปเบิดแถวนี้
กินเบียร์ก็เริ่มแซ่บ
ฝนตกด้วยกันเนาะ
ไม่ลองไปตกเคยบ่นี่
อืมหากันหลายเติบเนาะ
ก็เฮ็ดเฟอกินยำผักสลัดหลายแล้ว
มันกินยำสลัดอยู่
เมื่อวานเรากิน
ไปเฮ็ด
เมื่อเราเห็นมากิน
หมดลายบ่แม่ยำสลัด
สิบ่หลายอย่างเนาะ
อืมดูแล้ว
สลัดกะ3พวง10พอแล้ว
นี่ก็ซื้ออันนั้น
เอาบัวหอมป้อมบัวหอมป้อมก็บ่ได้ปลูก ปลูกอยู่นี่ก็บ่ได้แล้วเป็ดกินหมด
ไข่ หลายเขา
หมักเลน
ไข่สิหมู
หมักแตง
มักใส่มันเผาแซ่บเด้
มันเข้า
มันเผา
ทุกคนงานประเทศคลิปไปโดนเติบเลยพี่น้องบ่สบาย <laughs> เป็นหวัด เป็นไข้หมดเฮือนแหละอนนท์ก็เป็นไข้
ดีแล้วก็ เช้าสองมื้อพากันเป็นอีก
คือแบบเป็นกระปิดกระปอยมาเป็นแล้วก็เศร้าเศร้าแล้วก็เป็น
กินหยังก็บ่จักรสชาติหยังจักแซ่บจักนัวจักส้มจักหวานบ่จักเลย
ไปโรงเรียนเป็นบ่ ไอบ่ได้
ถ้าไอ้ไก่ซ้ำบาทแล้วบ่ไอ้ได้ถ้าไปโรงเรียนได้ ไอ้ให้คือใครบาทที่ท้องมา
เอาอ้อยมากินนั่น มันไอมันแตกเลย เห็นไหม
ให้กินออกกว่าเก่าแล้วกินน้อยไป
อืม กัดแล้วแหละ แตกลูกโป่ง น้ำสลัดกินก็แซ่บแม่นะ ใส่ใบจะเน็ตได้นะ เออเอาเองจะกินเฟอ น้ำสลัด ให้กินเองได้ ต้มโคย
เผ็ดเว้ย
กินข้าวเปียกแล้วตอนนั้นได้แต่ละมื้อ
ไม่ใช่ลูกชิ้นไข่ ตอนนี้ก็แซ่บใส่โขยบักหลายเนาะ
เผ็ดมากเลยนะ พอเผ็ดเลย ขนาดคนกินเผ็ดแค่ยังว่าเผ็ด เผ็ดบ่ไหว ถอนหูเลยตอนนี้
รู้สึกแสบกระเพาะ
พอจะหมักกระดิน กินมาแม่
อาจจะตาลอยน้ำอ้อยก็ยังบอกจะเทื่อ
สีหนาวๆเนาะ ลมแหละ ฝนก็ตกแต่เช้าอยู่พี่น้องเนาะ
บ่ตกแล้วติเนาะตากข้าวไว้อยู่หน้าเรือน
อากาศก็มืดครึ้มอยู่ เช้านี้ตก ประมาณ9 โมง 10 โมงเนาะ ก็เลยหยุด มืดดู
เอามันคิดว่าน้ำหมอกตกบ่แม่นบ่
ฮะ
เอาคิดว่ามันหมอกตกมาเสาร์นี้บ่แม่นติ
น้ำหมอกอีหยังฝนนี่แล้วจักโมงจะตื่นเช้า
ตื่น6 โมง 7 โมงตื่นสวย
ฝนตก
โอ้ยเผ็ดเลย
แต่งคิดดีทำดีเลย
ฮะ
ได้บวงสองอัน ซ้อนกัน
สอน
ซักเครื่องตากไว้ก็ทึก
โอ้ยเผ็ด
แห้งอะไรเนาะ ตากสลม
เผ็ด
เพื่ออะไรขย่อย
เอาไปเผ็ดได้เพิ่นว่า เอาเด้ เอาไปเผ็ดเอาได้บ่ เพิ่นได้บัดนี้เผ็ดเผ็ดเผ็ดคักบ่
เอาก็บอกมากิน ปิ้งปลาฮ้อนๆเนาะกินกับตำ ใครก็ไปอยากลงหนองมันเย็น ตั้งเตาใส่แล้วก็ปิ้ง
อ้าว
มะฮุ่งใส่มะกอก
บกขาวอยู่นะบัดนี้
บกแล้ว เอาหนองบกหวาย
บกหลายเลย
สิฮอดบ่เดือนสอง คือบกแห้งเออ ลงหัดใจกลางแล้วก็สิมีหยัง งานตะขอนนะบกลงลงว่าว่าแล้ว
บ้านยังบ่ได้หมดติ
เฮ้ยป่าสิหมด
พอเอาหมดละ
ตุ้มตามตุ้มตามนั่นเลยป่า มีนะอันนี้ข้าวบ่รู้สึกเปิด เขาจะหวาน ทั้งกิน
ตอนนี้กากินตำแล้วเลยพี่น้อง <laughs> น้องคอนกาย่างมาล้างบ้านหน่อยหนึ่งพี่น้อง ส่วนหมู่เพิ่นกากลับแล้วเพราะว่าตอนนี้กา3-4 โมงเลยพี่น้อง <laughs> กาสำหรับคลิปนี้น้องคอนก็ได้ขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ด้วยจ้าพี่น้อง ลาไปก่อนจ้าสบายดี